ในวันนี้ ก็จะได้มาพูดถึง พิธีกรรม การบวชหน้าไฟ หรือการบวชจูงศพ ของผู้ตาย การบวชหน้าไฟการบวชจูงศพนั้นมีอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่ง คือการบวชแทนคุณ ของบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ผู้ที่ท่านได้มีคุณได้เลี้ยงดูเราตั้งแต่เรายังเด็ก ก็คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้แทนคุณของท่าน คือเป็นการบวชส่งวิญญาณในความเชื่อประเพณี การปฏิบัติของชาวบ้านทั่วไป ก็จะต้องมีการบวช เพื่อจูงร่างไร้วิญญาณของผู้ตายนั้นไปสู่ที่ฌาปนสถาน หรือที่เมรุสถาน การบวชอย่างที่สองนั้น ก็คือการบวชแบบมีการจ้างบวช บางเจ้าภาพบางคนบางท่าน ก็ไม่มีลูกหลานญาติพี่น้อง ที่จะมาบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ก็ต้องไปหาลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน ก็ไปวานไปจ้างเขา บอกว่า มาหาลูกหลานบ้านเนี้ย ไปบวชให้หน่อยเดี๋ยวจะใส่ซองให้ต่างหาก ในราคาเท่านู้นเท่านี้ก็อยู่ที่จะตกลงกันได้ แล้วก็อย่างที่สาม ก็คือการบวช แบบไม่มี ความตั้งใจ ผู้ที่บวชนั้นบางคนไม่ได้อยากจะบวชให้ แต่ก็โดนบังคับ คือเจ้าตัวไม่อยากบวชแต่พี่ป้าน้าอาพ่อแม่บอกว่าให้มึงบวชให้เขาซะ ให้บวชให้ยายบวชให้ตา บวชให้พ่อให้แม่ บางคนเสียดายทรงผม บางคนไม่มีเวลา บางคนก็ต้องจำใจบวช เพราะโดนบังคับหรือโดนขอร้อง แต่ในใจจริงๆนั้นก็ไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะบวชให้เต็มร้อย ส่วนการบวชนั้นนะครับมันก็มีหลาย กรณีอีกเช่นเดิม การที่ลูกหลานของเรานั้น ผู้ที่เขามีความจำนง มีความประสงค์ที่อยากจะบวชให้ สมมุติว่าลูกหลานนั้น อยากจะบวชให้ประมาณห้าหกคนหรือสองสามคน แต่ญาติพี่น้องบอกว่าบวชห้าหกคนมันเยอะเกินไป เอาสักสองสามคนได้ไหม ถ้าถามว่าได้ไหม มันก็ได้ แต่ถามว่าผู้ที่บอกว่าไม่ให้บวชนั้น จะได้บุญด้วยไหม ก็ได้บุญด้วย แต่ก็ไม่เต็มร้อย เพราะท่านนั้น ในใจของท่านมีอกุศลก็คือเขาอยากจะบวชแต่ท่านนั้นได้ขัดเขาไว้ เขาอยากจะบวชทุกคนตั้งใจ แต่ว่าท่านนั้นบอกว่าบวชแค่สองสามคนพอ แล้วผู้ที่เขามีความประสงค์ที่อยากจะบวช เขาก็เลยไม่ได้บวช ก็มีแค่บางคนที่ได้บวช ส่วนบุญกุศลนั้นเกิดขึ้นได้ยังไง ก็คือลูกหลานผู้ที่บวชเณรนั้น ได้ตั้งจิตตั้งใจคือบวชให้ด้วยใจ พอบวชให้แล้ว ตอนจูงนำศพบางคนเขารู้เขาก็จะภาวนาตลอดทาง บางคนก็ไม่ได้มีบาลี บางคนก็ตั้งจิตตั้งใจแค่ว่า ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิตตั้งใจเพื่อบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล นำทาง ดวงวิญญาณของผู้ตาย นางนู้นหรือนายนี้ก็ตาม ให้ท่านนั้นได้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพในภพภูมิเบื้องหน้า ขอให้ศีลของข้าที่ข้าได้สมาทานศีลสิบได้บวชสามเณรให้ ได้นำดวงวิญญาณของท่านนั้นจงไปสู่สุคติ บางคนก็ภาวนาว่าอย่างนี้ แต่บางคนนั้น ก็ภาวนาแค่ว่าไปถึงทางซ้ายนะ ให้แม่เลี้ยวซ้าย ไปถึงทางแยก พอจะเลี้ยวขวาเข้าวัดก็บอกดวงวิญญาณบอกทางแค่ว่ามาถึงทางเข้าวัดแล้วนะ ให้แยกขวานะ อย่างนี้ก็ได้ ให้แต่เรานั้นได้มีเจตจำนง มีความตั้งใจจริง ในการที่เราจะบวชให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่ใจ การที่จะนำทางเราไปได้นั้นก็คือมีแค่บุญที่เราได้สร้างไว้ ตั้งแต่เรายังมีชีวิตนะครับ ก็มาอธิบายพอคร่าวๆ พอเข้าใจในบางส่วน ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟัง ได้พอรับชมรับฟัง พอเข้าใจ บางทีจะทำคลิปยาวเกินไป ก็กลัวฟังแล้วมันสับสนมันซับซ้อนนะครับผม ส่วนลูกหลานท่านใดที่มีความตั้งใจอยากจะบวชให้ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าไม่มีเหตุอันใดก็จริง ก็อยากให้ผู้ที่บวชนั้นได้อยู่จนถึงวันตักบาตร เก็บอัฐิแล้วก็ตักบาตร คือญาติพี่น้องเราเนี่ย เขาก็มีความตั้งใจว่าอยากให้ลูกหลานผู้ที่บวชคือศีลสิบนั้น ได้นำทางญาติพี่น้อง เป็นผู้นำพาในการตักบาตรให้ลูกหลานได้ตักบาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้ นะครับแต่แสงสว่างในโลกของของวิญญาณ นะครับไม่ใช่ธูป และก็ไม่ใช่เทียน แต่คือสีของผ้า นะครับสีของผ้านี่เปรียบเทียบเหมือนศีล คือใช้ศีลเนี่ยนะครับเป็นการนำทางเดินไปในโลกที่มืดเบื้องหน้าคือเอาแสงสว่างคือศีล ของผ้าเหลืองเนี่ยนะครับเป็นศีลที่นำทางเป็นสิ่งที่นำทางไปสู่สุคติในอีกโลกหนึ่ง นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังตั้งแต่แรกเริ่มจนจบขอบคุณมากครับผม